สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆนะ เพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราไปโอนเล่มกันนะครับ นี่ ยาริสเอเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่หนุ่ยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> พี่หนุ่ยอยู่ชลบุรีนะครับ ก็โอนเงินปุ๊บ โอนเล่มให้ปั๊บเลยนะครับ นี่ สำหรับพี่ๆคนไหนที่อยู่ ต่างจังหวัดหรือไกลๆต่างประเทศก็ได้นะครับ โอนเงินปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ โอนเล่มให้ก่อนเลยนะครับ ทันทีนะ อุ่นใจหายห่วงได้เลยนะครับ ชื่อ รถจะเป็นของพี่ทันทีนะครับ ถ้าไม่ติดวันหยุดข้าราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือ อ่า วันนั้นถ้าไปโอนทันนะ เช่นสมมุติว่าพี่โอนเงินมาบ่ายสามเนี่ยไม่ทันต้องรออีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าโอนเงินมาตอนเช้าปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวพี่แอนเตรียมเอกสารให้ไปโอนเล่มให้ทันทีนะครับ ได้เลยนะครับ ภายในสามชั่วโมง นะอย่างช้าห้าชั่วโมงนะครับ หายห่วงนะ แล้ววันรับรถก็ค่อยว่ากันนะครับ พี่สะดวกวันไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่อยู่ ภาคใต้ภาคเหนือนะครับ อยู่ไกลๆเชียงใหม่เชียงราย นะครับภูเก็ต หาดใหญ่สงขลาอะไรอย่างเงี้ย ไม่สะดวกมานะครับ แจ้งได้เดี๋ยวพี่แอนขึ้น trailer ให้เลยนะครับ หรืออยากนั่งเครื่องบินมาก็ได้นะครับ มาดูรถ ที่ร้านก็ได้ ลงสนามบินดอนเมืองเดี๋ยวน้องกิตไปรับนะครับ ยันสนามบินเลยนะครับ แล้วก็ มาดูรถที่ร้านนะ ถูกใจก็ ค่อยซื้อก็ได้นะครับ ที่นี่ซื้อเงินสดเนี่ยรับรถพร้อมเล่มได้ทุกคันนะ มีเล่มให้พร้อมนะครับสำหรับยาริสคันนี้นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ วันนี้เราไปโอนเล่มให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่าพี่หนุ่ยจะมารับเองหรือเปล่านะครับ ก็ค่อย ถ่ายส่งมอบกันอีกทีนะครับ ใครที่ออกรถภายในเดือนนี้ก็รับไปเลยน้ำมันเต็มถังนะฮะ เรียบร้อยยาริสไม่แน่ใจนะคันนี้เบนซ์เพิ่งเข้านะ สวยด้วย <laughs> ถ้าใครอยากขับเบนซ์คือ บี เอ็ม ไปแล้วนะ ไวมาก บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะครับ รอเบนซ์ นะแล้วก็มีรถอีกหลายคัน Honda Jazz แอคทาร์ดนะครับ มีหมด แอคทาร์ดนะ Mazda สอง Mazda สองเนี่ย สภาพน้องๆป้ายแดงปีก็ใหม่ปี สองพันสิบเก้า ไม่สามหมื่น สองพันสิบเก้า ใหม่มากถ้าใครที่ชอบโฉมนี้นะโฉมเก่าก็มี Mazda สามก็มี Vios ก็มี Vios รอพี่สุรีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะพี่สุรีเอาแอคแอคทาร์ดมา turn ได้เลยครับพี่ confirm รถสวยมากคันนี้ อันติดก็สวยมากนะครับใครที่อยากขับรุ่นพี่นะ นี่สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับได้รถขนาดกลางนะครับหรือว่าไป เอฟ บี ก็ได้คู่แข่งกัน อ่าหรือว่าชอบ Honda ก็มา เอฟ บี Ford นะครับราคาเบาคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ คุ้มเกินเบอร์นะครับเมื่อวานมีพี่คนหนึ่งโทรมา <laughs> สอบถามสองคันนี้คันไหนสวยกว่ากันโอ้โหบอกไม่ถูกอันนี้หล่อแบบวัยรุ่นมันเพราะมันแต่งมาหน่อยลงล้อมีสเกิร์ตอย่างหล่อนะครับเบาะหนังสวยๆนะครับคันนั้นก็ได้สีเดิมสีเทาก็จะได้สีเดิมนะครับมาด้าสามก็มี นะ พี่ๆคนไหนก็ชอบคันไหนก็มาชมได้เลยนะครับ เอฟ บี นะครับเอ้ย เอฟ ดี โทษที เอฟ ดี นะครับ นี่มาด้าสอง บี โอ เม รุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปรถมือเดียว มาด้าสองก็ราคาเบาๆ เชียร์ดีจากโรงงานนะ สวยๆ ผ่อนสบายๆ วีโก้ ไททัน เรนเจอร์ นาวาร่า สี่ประตู สี่ประตู เกียร์ธรรมดา สีดำสองคัน ออโต้ อันนี้ตัว smart cab เปิด cab ได้นะครับ ตัว Prerunner คันนี้ก็สภาพนางฟ้านะครับ เดี๋ยวจะมี rerun ให้อีกทีนึงนะโอ้เบนซ์เข้าใหม่สวยมาก เดี๋ยวจะได้รีวิวเบนซ์อ่ะ ขออนุญาตไปโอนเล่มให้พี่หนุ่ยก่อนนะครับ รอดูเล่มได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่โอนเงินปุ๊บเนี่ย โอนเล่มปั๊บนะครับซุปเปอร์ สี่ จี อยู่ญี่ปุ่น อยู่ยุโรปอะก็มีนะ แต่ก่อนก็เคยนะพี่ๆอยู่ต่างประเทศแล้วก็โอนเงินมาปุ๊บเนี่ยให้ญาติมารับก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกาหลีนะไปทำงานเกาหลีไต้หวันอะไรอย่างนี้กัน แล้วก็โอนเงินมานะครับ แล้วก็ให้ญาติมารับนะครับ หรือจะให้ส่งก็ลองสอบถามทางพี่แอนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าที่ไหนอะไรยังไง แต่ถ้าถ้าภาคใต้กับภาคเหนือเนี่ยขึ้นรถเทรลเลอร์ไปนิดง่ายนิดเดียวนะฮะง่ายนิดเดียว แต่ถ้าอยู่ปริมณฑลชลบุรีระยอง นครสวรรค์ กาญจนบุรีหรืออ่าเพชรบุรีอะไรเงี้ยปราจีนอะไรเงี้ยโอ้แป๊บเดียวพี่เหยียบไปเลยรีบไปส่งให้ทันทีนะถ้าซื้อเงินสดนะครับ ถ้าถ้าจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยพี่ๆคนไหนที่ไม่สะดวกเหมือนกันติดธุระนะครับ ต้องเฝ้าร้านนะครับ เพราะว่าเปิดร้านขายของอะไรเงี้ยแจ้งได้เดี๋ยวพี่แอนจัดให้นะ ในเรื่องของไฟแนนซ์เนาะก็ดูอีกทีว่าคิวไฟแนนซ์ว่างไหมอ่าถ้าเขาว่างเขาสะดวกนะครับ ก็ไปเซ็นถึงที่บ้านได้นะครับ นี่แล้วก็รอรับรถอยู่บ้านก็ได้นะครับ ออกรถภายในเดือนนี้รับไปเลยน้ำมันเต็มถังไปเดี๋ยวเราไปโอนเล่มก่อนเดี๋ยวไม่ทันนะครับนี่นะครับ ไปกลับน้ำมันไม่ลดเลยนะครับ นี่ ยังเหลือสองขีดนะครับ ไปกลับขนส่งสี่สิบสี่กิโลนะฮะถือว่าประหยัดนะ ขับชิวๆครับแปดสิบ ร้อยนะครับ ชิวๆสบายๆแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ นี่กำลังเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่ออกรถภายในเดือนกุมภานะครับ ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้รับไปเลยน้ำมันเต็มถังนะครับ ตามนี้เลยนะครับคันนี้เยี่ยมมากนะครับ ขับสนุกนะฮะเหยียบปุ๊บมาปั๊บเลี้ยวปุ๊บคือแบบสั่งได้ดังใจนะครับอ่าก็ถือว่าเยี่ยมมากนะครับ คล่องตัวสูงมากนะครับแอร์เย็นๆนะครับ เพลงเพราะๆนะฮะนี่น้ำมันเต็มถังไปเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ ซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับพี่ๆนะ ใครมีรถคันเก่าก็เอามา turn ได้นะครับ รับ turn ด้วย มี Vios มีอันติสเนี่ยที่ร้านสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดนะครับ เช่น ราคาเงินสดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถคุยกับทางพี่แอนได้นะครับ อ่ะ น้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ นี่ จัดให้จุกๆเลยนะครับ ขับใช้กันไปยาวๆ จะบอกว่าช่วงนี้นี่ฝุ่นหมอกควันนะครับผม มลพิษ พี เอ็ม นะครับ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอพี่พี่หนุ่ยเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ <laughs> ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะฮะความจำสั้นมากนะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่ๆหลายคนโทรมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เหลือแต่ก็ใครที่จะเข้ามาดูรถก็โทรนัดได้เลยนะครับ นัดเข้ามาดูรถได้เลยนะครับนี่บางถ้าถ้ามาเลยก็ได้แต่บางทีไม่มีใครอยู่ไง ฉะนั้นจึงต้องนัดนะครับ นัดล่วงหน้าเข้ามาชมรถนะครับอ่าเช่นจะซื้อเงินสดเนี่ยต้องให้ทางพี่แอนอ่าคุยรายละเอียดด้วยนะครับ ในเรื่องของราคงราคานู่นนั่นนี่เนาะแล้วถ้ามีรถคันเก่าจะ turn เนี่ย ก็ต้องให้ทางพี่แบงค์อยู่ดูรถให้นะครับอ่าเช็คราคาคันที่ turn ให้นะครับ ก็จะได้จบเลยนะครับ ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะฮะ ที อาร์ ดี Sportivo ตัวธรรมดาก็มีสวยๆ อันนี้ หนึ่งจุดหก มี หนึ่งจุดแปด ด้วย หนึ่งจุดแปด อี ก็สวยมากนะครับ มาเลือกชมเอาได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ X-Trail Jazz Mazda สอง มาเลือกเอามีเยอะแยะมากมายนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ใครจะเข้ามาชมรถก็อย่างที่ผมบอกไปนะ โทรนัดนิดนึง โทรแจ้งแล้วกันนะครับ วันอาทิตย์รู้สึกจะหยุดนะ แต่ถ้าอยากเข้ามาดูรถจะซื้อ หรือว่าสะดวกวันอาทิตย์เนี่ยโทรแจ้งแล้วกัน โทรนัดเพราะว่าอาทิตย์หยุดเว้นอาทิตย์นะครับ ส่วนวันเสาร์ก็เปิดนะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะ ให้โทรแจ้งโทรนัดโทรเช็คก่อนนะครับ ก่อนจะเข้ามานะฮะอ่าเช็คร้านนิดนึงไททันรอพี่พี่อยู่สระแก้วอ่ะ สามารถโอนจองได้นะครับ มาดูรถไม่ถูกใจคืนเงินนะ อ่า เงินจองเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองนะครับ น้องกิต confirm นะพี่แอนคืนนะครับนี่แล้วก็นาวาร่าสี่ประตูก็เพิ่ง rerun ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งรถกันนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางได้ <laughs> เดี๋ยวบริการส่งรถถึงบ้านเลยนะครับ พี่หนุ่ยที่ชลบุรีนะฮะ ป้ายนะครับของน้ำมันเต็มถังนะครับ จุกๆนี่เต็มถังไปเลย โอเค คาด belt เรียบร้อยฮะอ่ะตอนเย็นรถนิดเยอะนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรก็ใครพร้อมออกรถก็โทรได้เลยนะครับ พี่ๆนะ
เด็กแว้น
มีรถคันเก่าก็รับ turn ด้วยนะครับ รถจะเยอะหน่อยนะ ช่วงเลิกเรียน เย็นวันศุกร์อุ้ยไปเลยครับไปเลย ไปเลยอ่ะถ้าใครที่ขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะครับนี่ลงจากเต็นท์ก็เดี๋ยวฟุตนี้ฟุตบาทก็พยายาม อย่าขับนะครับพี่ๆนะอึ๊บตีวงนิดนึงนะครับ ถ้าใครมารับรถที่ร้าน ถ้าใครมารับรถที่ร้านก็ตีวงนิดนึงนะครับ อ่า จะติดฟุตบาท โอเค ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ชลบุรีเลยนะครับ เหลืออีกประมาณแปด แปดจุดห้ากิโลนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะ เดี๋ยวไปขออนุญาตพี่หนุ่ยอีกทีนึงนะครับ รถค่อนข้างเยอะมากนะครับ เย็นวันศุกร์ แล้วก็อันนี้ห้าโมงครึ่งเองนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มันไม่ใช่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ มันฝุ่นนะ นะครับ ขับชิวๆครับ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย สบายมากนะ ชิวๆ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เปิดแค่เบอร์สองยังหนาวอ่ะ จะลดเหลือเบอร์หนึ่งแล้วฮะ จริงๆนะครับ ไม่ได้โม้เลยนะครับ อ่ารถเยอะมากนะครับ รถเยอะมาก นี่ชลบุรีบ้านบึงนะครับ บ้านบึงนะ อ่า ใกล้ถึงแล้วฮะ เหลืออีกเจ็ดกิโล เราก็แอบซ้ายครับ อ่ะ เราก็ถึงบ้านพี่หนุ่ยแล้วฮะ
ส่วนน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมดึงก้านให้พี่หนุ่ยหรือพี่หนุ่ยเปลี่ยนรอบขับไฟตัว
นี่ก็อธิบายนิดนึงนะครับ
เปลี่ยนเลย จะอยู่ตามระยะ
เพราะว่าพี่หนุ่ยก็มีรถหลายคัน <laughs> นี่ ให้ดูฮะ
ตามระยะตอนนี้มันหกใช่ไหมก็ชนรอบเก้าหมื่น ผ่านแล้วครับผ่านมามันจะชนรอบ
บ้านพี่หนุ่ยหลังใหญ่มาก นะฮะ
ป้ายภาษีมิยอปีหกหกนะครับ
บ้านสวยครับ กว้างนะครับ นี่ ให้ชมตัวรถนะครับ นี่
ตัว ดี วี ดี ตัวนี้มันเป็นติดมาจากโรงงานนะครับส่วนตัวนี้ เป็นสำเนาเล่มทะเบียนรถที่โอนเป็นชื่อพี่หนุ่ย ก็ถ่ายให้พี่หนุ่ยใช้สำเนา
พี่หนุ่ยนี่ครอบครัวโตโยต้าเลยนะฮะ นี่ผมเห็นหลายคันเลย นี่ มีทั้งเก่าทั้งใหม่ฮะ กระบะก็วีโก้ โตโยต้าคอร์สอย่างเงี้ยครับ
พี่หนุ่ยก็จะไปเป็นระบบ
อ่า ครอบครัวโตโยต้า
นี้แล้วกันนะ จอตัวนี้เป็นจอดี
นี่
วี ดี อย่างเดียวนะครับไม่มีกล้องหลังนะของโรงงาน พี่หนุ่ยระบบไฟเพดานติดครบหมดไฟหน้าไฟอะไร
เช็คไฟเช็คอะไรหมดอีกทีนึงนะครับ เพื่อความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ บริการส่งถึงบ้านเลยครับ พร้อมน้ำมันเต็มถังนะฮะ ใครที่ออกภายในเดือนกุมภาพันธ์รับไปเลยนะครับ
ไฟหน้าอะไรก็ไฟหรี่ ครบทุกดวง นะครับ ไฟท้าย ยาริสไฟถอยหลังติดข้างเดียวนะพี่
<laughs>
มีไฟถอยหลังอันเดียวนะ แล้วไฟส่องป้ายทะเบียนอะไร
นี่ ให้ดูสวยๆเลยครับ
ที่ปัดน้ำฝนหลังใช้ก้านเดียวกับที่ปัดน้ำฝนหน้าแต่ว่าใช้รูใส่ที่หน้า แล้วพี่หนุ่ยจะบอกอีกนิดนึงตัวนี้มี
แล้วก็พี่อะไรนะพี่แต่พี่อะไรเขาเรามาส่งซิตี้แถวนี้เลยบ้านบึงนะฮะ อ่ะตะกี้เราก็ขออนุญาตแล้วนะครับขออนุญาตพี่หนุ่ยแล้วนะฮะ
ตัวยาริสเนี่ยมันก็จะมีที่หนึ่งนะคือที่
นี่บ้านกว้างมากขออนุญาตนะครับ
ที่เป็นล้อ
ไม่แน่ใจว่าหลังใหญ่นู้นน่าจะใช่นะ
โรงงานมัน
โห เจ้านี่ นี่ขออนุญาตเลยนะฮะ นึกถึงบ้านตัวเองเนี่ย <laughs> เนอะพื้นที่ กว้างไปถึงนู้นเลยนะครับอ่ะขออนุญาตนะครับ โอเคนี่ กว้างดีครับ โอ้มีฝรั่งด้วย นึกถึงบ้านน้องกิตก็นึกถึงบ้านตัวเองเนาะแต่ก่อนอะมีฝรั่งเนี่ยอร่อยอร่อยนะพี่นะ นี่ก็เป็นลูกอยู่นะฮะนี่ เป็นลูกฝรั่งนะ เออฝรั่งเนี่ยอร่อยนะนึกถึงตอนเด็กเลยอะนะครับ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเรา ถ่ายรูปส่งมอบกันนี่ สวยมากครับผมบ้านสีขาวรถสีขาวด้วย
ผมเลยนะครับให้พี่หนุ่ยเลยครับ อ๋อขอบคุณครับ ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ ขอบคุณครับครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ขออนุญาตก่อนครับผมเรียบร้อยแล้วพี่หนุ่ยน่ารักมากครับผม นี่เป็นครอบครัวโตโยต้าด้วยนะครับโตโยต้าเยอะมาก นะ อ่ะนะครับ ขอให้พี่หนุ่ยสุขภาพแข็งแรงครับผมเดี๋ยวน้องกิตขอตัวก่อนแล้วครับ นี่สวยมาก
ขอบคุณนะครับพี่หนุ่ยครับ
ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วครับพี่หนุ่ยขอบคุณครับ
แล้ว ไม่มีอะไรลืมในรถพี่หนุ่ยไหมมีอะไรบ้าง
ไม่ไม่มี